อ่ะปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย
ปรบมือปรบมือ
ตามมาเอาจับไปจับเลขก่อน เอาจับเลขกับครูแก้วนั่ง
เอาใครไม่นั่งไม่ได้จับ
ไม่ได้จับนะ อ๋อหลาฮอน
ห้ามดู
เดี๋ยวคนอื่นยัง
เบลต้า
นั่งก่อน
จับอันนึงเอาเดียวลูกเอาเดียว ได้แล้ว
เลขอะไรเอ่ยแอนแอนแอนเลขอะไรเอ่ย
เลข13
เลข13ครูไปลินไหนเลข13
13
13ไหนนั่งก่อน
โอ้ เลขหายไปไหนเนาะแม่แก้วเลขนี่
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปแม่นิดเอากล้องมาถ่ายรูป รอรับรอรับถ่ายรูปรอรับนะ
23มันมีสอง
ใครได้13อยู่ไหนเอา13ไม่มีไม่ได้
โอ้
นั่งลงไปนั่งเดี๋ยวไม่เอาให้หนูหาก่อน13อยู่ไหน
นั่งก่อนนะคะ เอาฟังก่อนใครจะได้เลขอะไร
ไม่จับค่ะไม่จับ
นั่งลงนั่งลงเอาฟังเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร ใบหม่อนน่ะฟังหน่อย
ต้นกล้ารอก่อนลูกรอ
ต้นกล้ายืนรอของต้น
ไม่เป็นระเบียบเลย
นั่งดีลูกนั่งดี
เอา13ไปไหน อันนี้12เกือบเนาะเกือบเนาะ
3ลงอยู่นะแต่14ยังมีเลย
แถวนั้นแหละหาดีๆไม่ได้ไปไหน
18
อยากจะได้ไหม
ต้นกล้าเธอไปรอก่อนไปจับอีกครั้ง13 13มันหาย
คนต่อไป
ต้นกล้ารอ
สาสมิธมาจับ
ลิซี่ลิซี่
จะได้เลขอะไร
ต้นกล้าไม่เล่น
ลุ้นลุ้นลุ้นเลขที่ออก
เร็วเร็วเร็วลิซี่แล้วสาสมิธ
เธอไม่ยอมนิ่ง
แอนแอนแอนถอยค่ะแอนแอน
13
โอ้ยอลิซาเบธมาเลยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมามามาไปถ่ายรูปต้นกล้านั่งลง
ต้นกล้าโอ้โห
ดีใจค่ะดีใจค่ะ
ยิ้มหวาน
ยืนตรงยืนสวยๆยืน
หวาน
แม่ยืนตรง
มาอย่างนี้อย่างนี้
ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มยิ้ม
อลิซี่มา
ลิซี่
อันนี้
หันหน้ามานี่ลูกหันหน้ามานี่
Very good.
จับจับจับ
Very good.
จับก่อนอย่าดึงไปใส่ตัวเอาวางอย่างนี้จับค่ะแล้วยิ้มสวย
ต้นกล้า
ได้หรือยัง
จับคนมู
ได้ยังไม่นิด
โอเค
โอเคอ่ะเอาให้แล้วนะ
ปรบมือให้พี่ซี่ด้วย
Very good, very good.
ใหญ่คุณครูสุไปแล้ว
ไปนั่งเฝ้าไปนั่งเฝ้าของตัว
ไว้
เอง
นารีรัตน์บุญต่อลุกค่ะไปจับเลขเร็ว ค่ะ
หนูไปนะ
ไปนั่งเอ้ยเขาบอกให้แลกกัน
มีเจ้าของหนูเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ลิซซี่
หนูกับคุณครูน่ะแลกกันแล้ว
ลิซซี่มานั่งลูก
นั่งลงลิซี่ได้แล้วนั่ง
นาลีรัตมา
นั่ง
ลง
ระยะจากกับแม่แก้ว
แล้วก็อย่าเพิ่งแกะนะคะอย่าเพิ่งแกะ
จับเลย
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งแกะนะคะแกะพร้อมกันค่ะ
ของนี่นิวเอาออกมาหรอบอก
แกะพร้อมกันอ่ะถือไว้ก่อนเอ๊
อย่าเพิ่งแกะนะลูกอย่าเพิ่งแกะ
ได้อะไรนะ
เอ้ยแล้วเกิด
พายจะหมุนมา
เลขอะไรคะ
เลขอะไร เลข26
20
29
29นะ
29เนี่ยมีหรือเปล่ามี
29นะ29
น้องเค้กน้องเค้ก
อ้าว
น้องเค้กค่ะนาลีรัตคุณ
โอ
น้อง
ต่อ
น้อง
เค้
ยังไง
ก
อ้าวคุณครูรัก
สีเขียวนะนี่ดู โอเคอย่าเพิ่งจะไปแกะที่บ้าน
น้ องอะไรอีกน้องอะไรอีก
หนูไปนั่งไม่งั้นไม่ได้จับ
ไปนั่งใครได้แล้วอย่าเพิ่งแกะนะลูก
นั่งก่อนนั่งก่อน
ถ้าใครไม่นั่งคุณครูจะไม่ให้จับขอบฉลาก
อาชีวิตสี่ ตัดสิทธิ์เลย ไม่ให้มานั่งนี่เสือไปนั่งข้าง
นั่งลงค่ะ
คำภูแสน
หลัง ไปนั่งธนาทิพย์ไอ้มิน
ธนาทิพย์คำภูแสน
ลุกไหมลูก
ธนาทิพย์คำภูแสน
ภูมินลุกมาจับเลยลูก
ไปจับเลขลูกไปจับเลขกับครูแก้ว
บุรีไปนั่งไม่ได้จับ
ครับไปจับเลขกับคุณครูแก้ว
นั่งกอดอกแน่นปุ๊บมองอาชีวิตเดี๋ยวก็ได้จับ
ดูธนาทิพย์จะได้เลขอะไร
จับฉลากแล้วก็กลับบ้านเลยเหรอ
โอ้ยลูกข่อยว่า13กับไปได้ซ้ำเลข 13อยู่ไส
จับนี่ลูกจับนี่จับ
โอ้13อยู่ไส
24 ว้า
24 เกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้ว
ยเกือบ14
สิเท่าไหร่นะ
24
24
เลขที่ออก
ปิวปิวปิวเย้
2 4
เอ๊กัญญาพัฒน์มากัญญาพัฒน์
ชัยชนะ มา
พิมพ์
ฟ้าสวยมาก
แม่
ชัยเดินไปหาครู
เลย
มอบให้
แก้ว
สวยมากเลย
หันหน้าไปหันหน้าไป
เดินไปหาครูแก้ว
ชัยชนะมามอบเลยลูกชัยชนะมามอบก่อน
ใจชนะของเธอน่ะ
ชัยชนะมามอบให้หมูเร็ว
เอาจับอันหนึ่งแล้วลูกจับอันหนึ่งแล้ว
ไหนชนะอยู่ไหน
อันเดียวไหนเลขอะไร
ชนะมาถ่ายรูปกับภูมินเร็ว
เลขอะไรคะ
มาเร็วเดินมา
เลข 4ค่ะเลข
ครับ เลข4ครูรัต
เลข 4
4 เลข4
เลข
คุณครูต้องเข้าข้าง
ของมีนา
4 มาถ่ายรูปกับน้องชนะ
หน้านี่เห็นเนาะ 3
ภูมินกับชนะลูก
ยัง
อ๋ออย่าเพิ่ง
นั่นไงนั่นไงแล้วเวลาจับอยู่น่ะต้นกล้า
เดี๋ยวค่อยได้ทานเดี๋ยวค่อยได้ทาน
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินนะเดี๋ยวได้กินนั่งก่อนยัง
นี่ไงเลข 4นี่ไงคะนี่
อาจารย์ใจมิน
ไม่ถึงชื่อ
ของใคร
จับ
ต้นกล้า
คะ
ต้นกล้าไป
ไอ้มีนานุของหนูค่ะ
มอบให้เพื่อนหน่อย
มองหันหน้าพ่อวิทย์
ต้นกล้าไปถ่ายรูปกับมีนานุช
หันหน้าวิทย์
อันนี้ของหนูจับได้ตัว
ต้นกล้า
ต้นกล้า
นี้ที่มาเป็นของเพิ่น
นี่ต้นกล้ากับถ่ายรูปกับมีนานุช
หันหน้าไปหันหน้าไปหันหน้าไป
ต้นกล้าเอาให้มีนานุชลูก
เอ๊ ได้หรือยัง
เอาให้มือนุ
มีนานุช
ได้แล้วบอก
ชก่อน
หันหน้ามา
ไป บันนี้
โอเค
หันหน้าไป
เย้ได้แล้ว
เรียบร้อย
เห็นไหมนะ
ไปนั่งลงนั่ง
ใคร
พี่พัฒพงษ์
ต้นกล้ารอก่อน
ณัฐธิดาบุญล้ำไปจับฉลากลูกณัฐธิดาบุญล้ำไปจับเลขก่อน
สาวมันจะเห็นอยู่มันอยู่ ชีวิต มา ตัวนี้ใส่แล้ว
ค่ะ
ใส่หมดแล้วใส่เลย
ขอโทรศัพท์กล้องนึงก็ได้ <laughs> มันไปสัตว์กิน
โอ้ยเมเนตใจสีดำแท็กซี่ขนาดเลย
เลข8
ไม่ได้ไปงานศพงาน
ใส่เลยให้เลยให้เลย
ที่ ใครอ๋อให้เลย
28 ไป
ต่อไปพี่พัฒพงษ์เพลาวันเดินไปจับเลขกับคุณครู
อุ้ยอะไรเนี่ย
ให้แม่นี่กินด้วยด้วยขนมนะ
ลูก ครับ
เอ้า เอาเป็นอะไร
ครับเปิดสิลูกเลขอะไรเปิดสิ
หนูยังไม่ได้จับลูกนั่งรอ เซฟมาดูเซฟเบอร์อะไรลูก นั่งก่อนลูกเดี๋ยวไม่ได้ให้จับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งลง
เลข 4
นั่งลงเดี๋ยวให้ได้จับลูก
โอ้
โอ้ ได้ตังค์ด้วยนะของน้ำมนต์น่ะ ได้มีตังค์ด้วยนะ โอ้โห
น้ำมนต์มามอบให้แน่
ไหนน้ำมนต์คนไหนน้ำมนต์มาลูกมา
ใส่น้ำมนต์เด้โอ้ยลูกเขาจะให้
น้ำมนต์หน่อยมาน้ำมนต์หน่อยมา
โอ้เพิ่นบ่อยากให้ของเพิ่นบอก
ลูกเขาจะให้
บอแมนหมูกับปันปันหมู
บ่มูเฮ็ด มูเฮ็ด
ยากไหมน้ำปันปันนึกว่าบ่อยากเอา
เกตมณี
ไอ้อึดก่อนอึดก่อนเอามอบไอ้วินมอบไอ้
เกตมณีเดินไปจับกับคุณครูแก้ว เกตมณีสีแดง
อ่ะหันหน้าหาให้หันหน้าหาไอ้วินเก็บมานี่
เดี๋ยวค่อยเปิดพร้อมกัน
เอาโทรศัพท์มาอีกเลย
เกตมณีสีชมพู
<laughs> ถ่ายมาครับ
ไปจับกับคุณครู
เอาถ่ายเนี่ย ผม
เราทานแป๊บนึงลูกแป๊บนึงให้น้อง
เราบ่หมดตัวเขาคอยอยู่เราไล่
ล็อกก่อน
ขอไลฟ์สด
เดี๋ยวคุณครูอ่านชื่อหนูก่อนอย่าเพิ่งนะคะ
อ่ะยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
อติวิทย์
ยิ้มหน่อยค่ะ
อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ
ไอ้นิดหน่อยนิด
รอดูยา
คำคุณคำ
โอเคอะโดมัน
มันจะพังหมด
ได้ ให้อายเนาะ
อย่าพึ่ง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 
ได้ช็อกโกแลต
เดินไปหาครูรัต
19
เดินไปหาครูแก้ว
นี่ไงนี่ไงลิซี่
อลิซาเบธมามอบให้หมู
แล้วอลิสไปถ่ายรูปกับเพื่อนก่อน
มามอบให้เพื่อน
หนูได้กล่องใหญ่แล้ว
มอบให้เพื่อนก่อน
หนูต้องให้เพื่อนแลกกัน
อลิสนี่โอ้จับไม่โดนเลย
โน
นั่นไง
งั้นแลกเอาอลิซี่
หนูไปเอานู่นหนูไปเอานู่น
ลิซี่ไม่ให้ลิซี่ไม่ให้ก็จะเอาของหนู
ไปเอานู่น ไม่อันนี้ให้ใบหม่อนหนูมาเอาตัวนี้
ต้องแลกกันไงลูก
หนูมาเอาของคุณคร
เอาไม่ หรือจะเอาของครูกุ้งหรือจะเอาของตัวเอง
ู
หนูไปเอากล่องใหญ่
เอาไหมอันนี้นะเอาไหมอันนี้นะ
พี่เอากล่องใหญ่
หมายเลข
แปด
ไปไปหมอนไปนั่งที่
มาเอากล่องใหญ่นี่มาเอากล่องใหญ่
เอาเป้าของตัวเอง
แลกกันเอากล่องใหญ่ คุณธิดาทวีทรัพย์ยืนค่ะจับกับคุณครูแก้วนะ
โอ้ ได้ขนมเยอะจังเลย
มาคิวต่อไปหนูดี
จับจับจับ
จับ ไม่ดีจับ
ครับเดี๋ยวหนูค่อยจับหนูนั่งรอก่อน
เอานมมาให้พี่
25เกือบอีกแล้ว เกือบอีกแล้ว
น้องนิวให้อะไรเนาะ
ต้นกล้ายังไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ของใครอ่ะ
ต้องมีอะไรนะมันหนักมากเลย
ปะพาดาสีแดง
นิว
ปะพาดาสีแดง
ต้องมีอะไรเหรอมันหนักมากเลยไม่ใช่ขนม
ใบหมอนเอ้ย
ไม่
ใบบอลมาจับลูกมา
นี่ไข่มุกไข่มุกไข่มุกปะพาดาเดินไป
ไข่มุกมา ใบหมอนนั่งลงไปนั่งลง
เอามาเอาน้อง
ปะพาดาเดินไปไวๆลูกไปหาครู
ต้นกล้า
น้องหนูดีเอาออกหันไปนั่งข้างหลัง
แก้วไปหาครูแก้ว อ่ะได้แล้วต้องนั่งเขาใครจะเอาคืนเขาไม่ให้นั่นน่ะ
ใครได้แล้วใครได้แล้วก็มานั่งนั่ง
เดี๋ยวเราโชว์ของขวัญกันเ
อย่าทำเลงเดี๋ยวมันจะพังมือ
เหมือนกันเลยเอานั่ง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 
เดี๋ยวให้แม่ปุ๊ให้แม่ปุ๊ดู
นั่ง เปิดเปิดให้แม่นี้เปิดให้เปิดให้26
อย่าเพิ่งค่ะพาดิซี่อย่าเพิ่งแกะนะลูกครูมินก็อย่าเพิ่งแกะนะ
อ๋อเดี๋ยวจับก่อนได้เลขอะไรแล้วค่อยเอาลูกชลชาติลุกครับ ชลชาติเดินไปหาครูแก้ว โอ้ ประภาดา อ่ะยิ้ม
ได้เปลี่ยนผ้าพอ
ถ่าย รูปถ่ายรูป
มา
ถ่ายรูปกับ
โอ้เลยค่ะมา
ถ่ายรูปถ่ายรูปอันนั่งลงมองไม่เห็นโอเคยิ้มสวยๆ
โอ้ยบุญค่ะไม่ ถ่าย
เดี๋ยวผมแคปไปให้ดอกครับ
ยิ้มสวย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมมาแคปไปลงกันเพจครับ
เดี๋ยวนะ
แคปเอาครับดีกว่า
หนึ่งสอง
ยิ้มหน่อยแม่
สองสา
ยิ้มหน่อย
ม
โอเค
ไอหนึ่งลูก
โอ้ มาแล้ว เอาสองรูปสามรูป
โอเคได้แล้ว
ไอหิวเอามาดิ
วีรพัฒน์พลสุขันธ์ออกแม่มา
กลับบ้านเลย
สรรเสริญ
สามสาม
สรรเสริญเนี่ยนะล่าไปยืนครับยืนกับครูแก้วรอจับเลขนะคะ
โอ้ยอดจะจับนะคุณบ่าวอันนี้เอามาจับนะเด้อ
อ๋อรอก่อน รอก่อน
เร็วมาเร็วไม่หนัก
เดี๋ยว จับสีได้เบอร์อะไรเดี๋ยวปันปันเลยจับ
เดี๋ยว
อนุชิต อนุชิตมา
โตโน่ไป
โอ้ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
โตโน่เบอร์หนึ่งครับโตโน่เบอร์หนึ่ง
นี่ไง
โอ้
ของโดนัท
ได้กล่องโดนัทมามอบ
เลย โดนัทมามอบให้
โนนัท
โดนัทมามอบให้เพื่อนโดนัทโดนัทอยู่ไหนลูก
โดนัทมาถ่ายรูปก่อนเร็ว
โตโน่เดินไปหาครูแก้วโตโน่เดินไปหาครูแก้ว
เอาวางไว้อันนั้นน่ะวางไว้
โตโน่เดินไป
ไปมาก่อนไป
หาครูแก้ว
แล้วไปแล้วไป
โดนัทมา โดนัทไปมอบเพื่อนก่อนลูก
ไม่ได้อันเดียว ได้อันเดียว
มอบให้มอบให้เดล
อันนี้ของเพื่อน
ต้าแล้วเอาเธอออกก่อนลูก เดี๋ยวเดลต้าจับเอาของ
โตโน่
อย่าทำ
ลูก
เดี๋ยวต้าหันหน้า
แรง
ก่อน
มา
ไม่ใช่แลกกันแล้ว
หันหน้าไปหาโตโน่เหรอโตโน่จะจับเหรอ
แลกกันแล้วเปลี่ยนกันแล้วค่ะลิซซี่ก็ได้ของครู
โตโน่จับนะจับ
โตโน่
หนูก็ได้ของเพื่อน
ดูสิเบอร์อะไร
หันหน้าไปผุนหันหน้าหาย
ดูสิเบอร์อะไรเบอร์หก
มองหาพี่วิทย์
ฮะ
เบอร์หกเบอร์หกอยู่ไหน
นี่ครับ
โอเคทีนี้โดนัทจะเอาขนมโดนัทขนมนะคะ
นี่ครับนี่น้ำมือนะคู่เนี่ย
ของมันดี
โมหก
เบอร์หกโอ้นี่ไงเบอร์หก
โอ้เดี๋ยวของ
มีนามามอบมีนามามอบก่อน
มีนามามอบให้น้องหน่อยมีนานุชเร็วเร็วเร็ว
ปัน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 เอาไปแล้วขนมอ่ะมินปันปัน มาเหลือใครยังไม่จับทีนี้น่ะ
อ่ะพี่สมัยค่ะพี่สมัย
หนูจับก่อนเพื่อน
พี่สมัย
หาไม่เห็นเลย
ลุกค่ะไปหาครูแก้วพี่สมัยเดินไปหาครูแก้ว
สามโมง
โมชี
ป้า
เย้
นาเดนาเด
เอาไปใครไม่ได้ค่ะ
ให้หนูมอบให้
โอ้ย เนี่ยของแม่มา
โอ้ไม่ใช่บอก
เบอร์หนึ่งหนึ่ง
เบอร์หนึ่งบอก
หนึ่งหนึ่ง
จับได้หรือยัง
หนึ่งหนึ่ง
ปันปันเอาลงไป
ภูมิ
ไง
แล้วนี่ตัวนี้จับ
ขอบคุณค่ะ
ภูมินมามอบให้ผู้สาวหน่อยเร็ว
ตัวนี้ ปันปันเอาขนมลงไปกับลูก
ใช่เตรียมปันยัง
มามอบให้ป้าหน่อย
รวมกมลเดินไปหาครูแก้ว
หนูจะได้หนูรอก่อนลูก
เดินไปหาครูแก้ว
น้องปาน
โน่ โน่ไปข้าวดำเร็ว จ้าเอ จ้าเอ ได้ของไฟว่า
18
ไออุ่น
18 18
ไออุ่นยืน
8อยู่ไหน18
โอ้ยอย่าเพิ่งแกะ แกะพร้อมกันอย่าเพิ่งแกะ
ไง
เอา
8
ไออุ่นไออุ่นนั่นน่ะ
นี่จับแล้วยัง
นี่อุ่นไออุ่นต่อไปไออุ่น
ไออุ่นไปไออุ่นไปจับก่อนลูกไป
โตโน่ห้ามเจ๊โตโน่เอาเจ๊บ้านเร็ว โตโน่
ค่ะ
เอาเจ๊บ้านเร็ว
โอ้
เจ๊บ้านเอาเจ๊บ้าน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ผู้ใดกองลิปซี่ นี่ใครมาได้กล่อง
แล้วก็10
ถ้าพี่จะแกะให้
เสียบอยู่ไหน10
แก้มใสลูก แก้มใส
ของขวัญให้น้อง
สวัสดีที่
แก้มใสลูกแก้มใส แก้มใส แก้มใสค่ะ
ของเด็กครับนะ
นภัสสอนสุริยาโอเค
ในของขวัญดีใจทุกคน
ต่อไปจุฑามาศสีแดง ใบเตยอยู่ไหนใบเตย ใบเตยอยู่ไหนคะ ใบเตยโอ้ แก้มกับแก้วโอ้แก้มกับแก้ว
เอายืนหน้าพอหน่อยยืนหน้าพอหน่อย
ไป
ยืนถ่ายรูปก่อน
แกมาเดิน
ถ่ายรูปก่อน
ให้ลูกสาวหน่อยหน้าไปหน้าไป โอ้ยถึงเนี่ยนี่ออกมาสะกอนเด้ออย่าฝ่า
ใบเตยไหน
มีความวุ่นวายแอบซ่อนอยู่ข้างใน
ไปแล้วมาแล้วใบเตยพาน้องไป
เหลืออะไรคะคุณครู
ต่อไปน้องอะไรแม่ครูใบเตยอาสยา
ใบเตยค่ะ ชิงชิงไปไหนชิงชิงมาจับฉลากแล้วไหนชิงชิงอยู่ไหน ไหนชิงชิงอยู่ไหน
91 91 9
เอาซิงซิงหาย
นั่นไง
อุ้ยกินแล้วเหรอ ซิ่งล่ะซิ่งล่ะอยู่ไหน
ใครคะทีนี้
ซิ่งซิ่ง
ฮัลโหลสิ
ฮัลโหลบ่เห็นล่ะ
แม่นนี่วะ
เฮียล่ะ
มันจะเซ็ง
เฮียล่ะบาดนี้
ซิ่งน้ำซิ่งน้ำ
อัครเดชมีไหมหลังไม่มี
มีฉีกไปแล้วไฟฉายทานไฟฉายฉีกแล้ว
มา
เอาออกแล้วไม่มีทานไฟฉาย
บ่โอ้ย
ทานไฟฉายแกก่อน
เจษฎา ตั้มมาไหม
ตั้งหัว
นาวาแล้ว โอ้ วันนี้ชยาน้อยพา ปัน ไปจับฉลากก่อนไปจับเลขก่อน
ปันปัน
นั่นจับกับครูแก้วครูถือให้
อุ้ยไปจับฉลากเลย
ไปจับกับครูแก้ว ไปจับเลขก่อนจับเลขก่อน จับเลขก่อน
เอามาหาแม่หน่อยลูก
มาแก้วเร็ว
ของใครคะนี่ของใครไม่เจ้าลูก
จับเลยค่ะไม่แก้วให้จับเลยจับเลย จับเอาเลยจับเลยเอาเลขใบเดียวเร็ว เย้เปิด
เบอร์ 2
แก้วเปิดให้
เบอร์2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 ไหน
เบอร์17
แปว
10 7 10 7
ไหน 17 10 7 10 7
ว้าวไม่อายเล
โอ้ ของอาย
ยได้กล่องสวยจังเลย
แลกกันกับอาย
ให้แม่นิดกินแล้วขนมน่ะ
แลกกันแลกกัน
ไม่ได้ของกันของอายนี่
โอ้โห ของใครน่ะได้ของใหญ่เลยให้แม่นิดกินหน่อย
ในของปันปัน อันนี้ของปันปันนะ
ครูมิน
โอ้ให้น้องบอก
แม่นิดกินหน่อย
มาแล้ว
อนุ
ไปชิงมาจับ
อนุหน่อย
อ่ะชิงมาชิงมาชิงมาจับเลขแล้วจับเลขแล้ว
พี่เดียว ตา
จับเลขได้
อีบอล
จับเลขแล้ว
อย่าเพิ่งแกะนะคะของขวัญน่ะอย่าเพิ่งแกะ
โมเมนกินหน่อยโอ้โหเบลนะ
โอ้ น้ำถึง โอ้ยจริงเหรอ
จ้าหรือยังจ้าหรือยัง นั่งลงค่ะทีนี้นั่งลง
โอ้ยได้ตุ๊กตาเหรอ
น้อยนะ
แม่นี่ขอกล่องมาได้ไหม
เอาได้เหรอเนาะ
จะเอาไปขอ
จ้า โอ้ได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 ้
โอ้ กล่องใหญ่จังเลยเย่เย่เย่
เดี๋ยวแม่นี่แกะให้ก่อนมันจะได้
เบอร์22
โอเค
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว น้องอ่ะน้ำตาล
ตาลจับเลย
น้ำตาล
มาพี่แม่เปิดให้
น้ำตาลและน้ำมนต์ โอ้ อ่ะน้ำมนต์ทีนี้น้ำมนต์
เยอะเลยได้เยอะเลยเอาแม่
เดี๋ยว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 
ของหนูเหรอโอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
อ๋ออันนั้นของครูรัฐอุ้ยมือนะ หนูอยากเปลี่ยนหนูอยากได้ของครูรัฐ อ๋อทำไมแกะแล้วล่ะทำไมแกะแล้ว
ได้นะ ลินที่คนลืมของเบฟเบฟมาฝากไว้กัน
เอาไปเอามันไปไหนเอามันไป
น้องน้ำมนต์ค่ะน้ำมนต์ไปจับทีนี้น้ำมนต์จับ
น้ำมนต์น้อย
น้ำมันลูก ระวังมันมีเข็มอยู่ในดอกไม้นะลูก
น้ำมนต์
ระวังมันมีเข็มอยู่ในดอกไม้นะ
จับก่อนแล้วชนะนะ
ระวังมันมีเข็มนะลูกเข็มเข็มเข็ม
เบอร์ 7 ได้ของ
ได้รางวัลที่หนึ่ง
ของแม่เพนของแม่เพน
แซนด์วิชใครอ่ะ
ของแม่เพน
แม่นี่ซื้อต่อ
หนูกลัวมี
ชนะแล้วก็
ชัยชนะ
ชนะแล้วก็
ปาร์ตี้ขนมนะ
ไม่จับ นิวแล้วก็ปัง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 แล้วก็นิว เอ๊ ชนะได้ใหญ่ เอาปัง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 นี้เอา
ไอคิวยังไม่ได้จับเลยนี่
เอาเหลืออยู่5 คนผ่านแล้ว5 30แล้ว
เอาแก่แก่ไป
เฮ้ยให้เขาจับ
เออเดี๋ยวคนสุดท้ายแล้วกัน หลัง ไม่เหลือต้นกล้ากับต้นกล้ากับไฮคิว
เด็กจับหมดเลย
ให้มันเหลือจากเด็กแล้วเราค่อยจับกัน ไม่ต้องจับมาเจ็บ
นี่นิวจับหรือยัง
กูมีฟังเนาะ มีฟัง
เบอร์ 9เบอร์ 9เบอร์9
เบอร์
20แปว
27 27
20 20
ว่าตัวโนไม่หวังเลยตัวโนไม่หลอดอยู่ ตัวโน21ยังหวังนี่นะตัวโน
เอาให้แล้วไงเอาให้ใครที่ ข้ามเบอร์6ไปน่ะ
โอ้ ให้ตัง
นี่ ใช่นะ
พี่ตังได้ตัวนี้สวัสดีครับ
นี่นิวนี่นิวมานี่นิวจับเลขแล้ว
นี่น้อยนี่น้อย let's go
เบอร์นี่ นิวนี่นิว
อาสลีนี่น่ะ
สีแดงเลยนะคะวันนี้น่ะ
เอา
ฮะ
number one
โอ้ได้รถแมคโครเย้
โอ้ย
เย้
ของต้นกล้ายังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่ะต้นกล้าไปจับทีนี้ต้นกล้าไปจับต้นกล้าจับ
เจ็บ
สามสี่
ไปเลยของแม่นิด
นี่ของแม่นิดเย้
นี่เดียวได้หนึ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้เก็บบอกให้กิน
ไม่นิด
บอกให้กิน
ไอ้มอบให้นี่นิวแล้วเราจะถ่ายรูปลงไลน์ให้
เอาใส่ไว้ ไม่ให้กินดิซี่ไม่ค่อยกินลูกเอากลับบ้าน
ไปมอบไปมอบ
เอากลับบ้านปิดเร็วๆก็ให้กินเด้อคุณครูก็ให้กินเด้อ
นี่นิวมาจะเล่นตาแล้วนะ
คุณครูให้ไปกินอยู่เฮือน คุณครูให้กินอยู่เฮือนเอารถมาใส่ ครับครับ
เอามาอยู่ตรงกลางแม่นี่จะนี่
เอาไปใส่กระเป๋าเอาไปใส่กระเป๋าเดี๋ยวนี้เลย
มองมามองมา
เอาไปใส่กระเป๋าเดี๋ยวนี้เลย
มองมา ตาหวานนิ้วนิ้วมองมา
เอาคุณฝาก
เอาเหลือใคร
โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ
เหลือสองอัน
เดี๋ยวก่อนนะ
อยากถ่ายสีแดงด้วย
อ้าสวย อ่ะโอเคมองดูว่ามันง่ายบอก
ต่อไปน้องต้นกล้าได้หรือยัง
ได้แล้ว
ได้เบอร์อะไรครับ อ๋อจนได้แล้วเหรอ
ได้ แล้วอันที่แล้วหมดแล้ว
อาม่าบอกไงมาจับ
ไอคิวจับลูก
ไอ้แกมาจับแล้ว
เออให้ก็ได้ก็ให้เราคอยเฮ้อเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ต่อไปก็เป็นขยะ
อยู่ไหนอะ
โอ้ลูกคอยไม่ได้กินขนมลูกคอยทุกคน
เอาไว้กินอยู่เงื่อนแน่
เอ๊ะ
ได้ตังค์หนูไปซื้อเอาใหม่ก็ได้นะไม่
เอาอย่าเพิ่งกินขนมไปใส่กระเป๋าเดี๋ยวนี้
รู้จะทำอะไรบ้างไม่รู้จะไปธกสไม่รู้จะไปอะไรหลายม่อง
ไปพี่เดียวเอาไปใส่กระเป๋า จะกินข้าวแล้วแม่นิดจะ
แก้วก็มาฝาก
ตักข้าวแล้วเดี๋ยวไม่กินข้าวกัน จ้าจ้าแล้วค่อยกินปีโป้ใส่เป๋าก่อนใส่เป๋าก่อนไป
เอามาแม่ต้องเลยไอ้คิ้วเลยเหลือใคร
ใส่เป๋าก่อน ใส่เป๋าก่อน
ไอ้คิวมากดเร็ว
ไอ้คิวมาจับมาลูกมา ครับ
ใส่กระเป๋าคุณเอาไปใส่กระเป๋า
เอาเขาเลิกเที่ยงสุด ฮะ
อันนี้ไปใส่กระเป๋าเร็ว
เข้ากันได้กิน
เอาของไปใส่กระเป๋าคุณไปใส่กระเป๋าไว้ได้เร็ว
ไอ้คิวจับ
ค่ะ
แม่จับ